King Arthur Legend Rise นะครับ เกม Turn Based ของ Netmarble นะครับ ที่มีภาพแนวออกแนวตะวันตกต่อสู้กับมังกร เข้าไปสู่ยุคกลางยุคมืดนะครับ ภาพคล้ายๆกับ Raid Shadow Legend หรือว่าDragon Heir Silent God นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิด Early Access และจะไม่รีเซ็ตตอน Global นะฮะ และยังไม่พอนะครับ มีภาษาไทยอีกด้วยนั่นเองนะฮะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับอ่ะถ้าสำหรับใครนะครับ อยากจะเติมเงินถูกกว่านะครับ นัดก็ขอแนะนำนะครับ สปอนเซอร์น่ารักใจดีของนัดก็คือ Over Top Up นะครับ ถูกกว่าปลอดภัยไร้ refund ต้องเติมที่ Over Top Up นะครับผม ลิงก์ของ Over Top Up อยู่ใน description แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ทักใน Inbox ของแอดมินได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมารีวิวเกม King Arthur Legend Rise นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้ายังไม่ทราบนะครับเกมนี้เพิ่งเปิดตัวไปนะครับเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม หรือว่าถ้าคลิปนี้นัดลงก็คือเป็นเมื่อวานนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าตัวเกมมันจะบอกว่าเป็น Early Access นะครับแต่ตัวเกมนะครับจะไม่มีการรีเซ็ตเมื่อเปิด Global หรือว่าเมื่อเปิดจริงนั่นเองนะครับอันนี้ประกาศมาจากทาง Netmarble หน้าเว็บไซต์แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเพิ่มเติมมาจากเกมหลาย ๆ เกมในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับเกม Turn Based นั่นเองนะเกม Turn Based รู้สึกว่าจะเป็นเกมอะไรที่น่าจะเหมือนกับดังแล้วก็popular ในช่วงณเวลานี้นะเพราะเป็นเกมที่เหมือนเราสามารถที่จะเล่นแล้วก็อินกับมัน แล้วก็สามารถที่จะชิลได้นั่นเองนะและ King Arthur Legend Rise นะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ภาพแล้วก็กราฟิกอะไรต่างๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะออกแนวเหมือนกับทางตะวันตกนะครับ ถ้าใครเคยเล่น Shadow Legend ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลย ถ้าใครเคยเล่นเหมือนกับ Dragon Heir Silent God นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอีกนะครับ แต่มีแบบหลายๆสิ่งเลยนะครับ ทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับเกมนี้นะครับ แต่นัทสามารถบอกได้ว่านะครับเกมนี้นะครับ rate ในการเปิดตัวนะครับ ถือว่า ต่ำมากๆนะครับ ถ้าใครจะเล่นแล้วอยากได้ตัวละครอะไรต่างๆ สมมุติเราอยากจะได้ตัวละครในนี้นะครับ นัดแนะนำให้เพื่อนๆซื้อ ID ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเปิดมาและดวงดีนะครับ นัดก็ ขอดีใจด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับในมุมมองของนัทนะครับนัทจะแบ่งเป็นเหมือนกับ section section นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดดูที่ time stamp ได้นะครับว่าเพื่อนๆอยากจะไปดูตรงไหน อยากจะไปดูเหมือนกับรายละเอียดเจาะลึกทางด้านไหน ไม่ว่าจะเป็นกาชาเนื้อเรื่องภาพ combat นะครับนั่นก็จะแบ่งเป็นหลักๆประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วมาดูกันที่เรื่องแรกกันดีกว่านะครับภาพนะครับภาพแล้วก็ระบบต่างๆแล้วกันนะครับนะเอามารวมอันเดียวกันเนาะ สำหรับภาพเกมนี้นะครับ นัดมองว่ามันสามารถทำออกมาได้ดีดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับเกม Turn Based ณปัจจุบันนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าเอาไปเทียบเหมือนกับเกมแนวน่ารักน่ารักเกมญี่ปุ่นเนี่ยเกมแนวเกาหลีที่แบบภาพมันออกมาอย่างนั้นนะครับ แต่เนี้ยมันเป็นเกมเกาหลีนั่นแหละ แต่ภาพมันออกมาให้เป็นแนวตะวันตกนะครับอ่ะก็นัดถือว่ากราฟิกแล้วก็ภาพอะไรต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ดีแบบดีมากๆครับ สวยมากกว่าเกมมือถือนะครับ พูดง่ายๆเป็นเกมมือถือที่เล่นในมือถือยังไม่ได้นะตอนนี้นะเพราะว่ามันให้เล่นแค่ใน Steam แล้วก็ใน Client แล้วถ้าเพื่อนๆจะเล่นใน Android ก็จำเป็นจะต้องมุดเข้าไปสำหรับ iOS ก็ต้องมุดไปเล่นที่แคนาดานั่นเองนะก็จะเป็นเหมือนก็จะแอบยุ่งยากนิดนึงนะอ่ะก็ภาพถือว่าโอเคเลย ระบบต่างๆของเกมนี้นะครับ ระบบของเกมนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับระบบเกม Turn based ทั่วๆไปเลยนะ มีกึ่ง Open World นะ เรียกว่าเป็น Open World 10%นั่นเองนะ Open World 10%หมายความว่าเราเนี่ยเดินไปนะครับ มันก็จะเหมือนกับมี 2 โหมด ก็คือจะเป็น Adventure Mode แล้วก็ Story Mode ครับ เกม Turn Based สมัยนี้มันจะมี 2 โหมดให้เพื่อนๆละ ก็คือเป็นโหมดที่แบบต้องใช้ Stamina กับโหมดที่ไม่ใช้ Stamina นั่นเองนะ แล้วก็ได้ของรางวัลนะเพื่อเป็นการเหมือนกับเฮ้ยทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเออโอเค เราเล่นแล้วก็สนุกกับเกมไปด้วย แล้วก็เฮ้ยถ้าสมมติ Stamina หมดเราจะทำอะไรนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำออกมาได้ดี ซึ่ง Sword of Convallaria ก็เคยทำก็มีระบบนี้เหมือนกันนะครับก็สำหรับระบบมันเหมือนกับ Dragon Air เลยถ้านัดใจพูดนะครับระบบมันเหมือน Dragon Air เลยก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราจะไปผจญภัยหรือเวลาเราจะไปต่อสู้อะไรนะครับ เราก็จะเหมือนกับเดินออกไปนะครับ แต่เกมนี้มันไม่มีของให้เก็บตามทางนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเกมนี้มันแบบเอ้ยเนี่ยมันแปลกๆมันรู้สึกแปลกๆนิดนึง อันนี้นัดพูดในถึง Story Mode นะครับ แต่ใน Adventure Mode เนี่ยเพื่อนๆสามารถจะไปแล้วก็เดินเก็บนู่นเก็บนี้ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันขาดอะไรนิดหน่อยในกลิ่นอายของคำว่าผจญภัยของเกมนี้นะครับ แต่ระบบ Combat เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึง Combat ต่อเลยละกันนะครับ แต่ระบบ Combat เนี่ยนะรู้สึกว่าระบบ Combat ถ้าบวกกับภาพแล้วก็เอฟเฟกอะไรหลายๆอย่างทำออกมาได้ดีแบบดีดีมากๆเลยครับแบบด้วยเอฟเฟกด้วย skill รู้สึกถึงความเขาเรียกว่าตระการตาความอลังการทำเอฟเฟกอะไรได้ดีมากๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่นะรู้สึกว่ามันทำให้เหมือนกับกลบจุดเด่นของตัวเกมไปก็คือภาพมุมกล้องที่มันมีความสั่นมีแบบการมุมซ้ายมุมขวา เวลาเหมือนกับเราไปตี monster มุมกล้องมันก็จะขยับตามเราไปนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่านัดไม่รู้วิธีปรับหรือเปล่าแต่นัดพยายามลองปรับไปแบบหลาย ๆ แบบแล้วนะครับ ลองปรับไปหลาย ๆ แบบแล้วมันก็ยังไม่สามารถที่จะเหมือนกับ fix หน้าจอ แล้วก็ให้เราดูมุมเดียวอะแล้วก็ให้ตัวละครมันขยับขยับไป แต่กล้องไม่ขยับด้วย อันนี้เราขยับเราทำเอฟเฟกอะไรกล้องมันก็จะ pan ไปทางนั้นนะครับ มันก็จะแบบเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ถ้าสมมุติเราเล่นมันก็จะมึนๆหัวนิดนึง และยิ่งปรับ speed เยอะก็จะยิ่งมึนหัวมากกว่านั้นอีกนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือเป็นระบบ Combat คร่าวๆนะครับ ส่วนเรื่องเบื้องลึกแล้วก็ mechanic อะไรต่างๆของ Combat นะครับ นัทรู้สึกว่าเหมือนเบื้องลึกของเกมเนี่ยมันจะเยอะ แต่ในที่เนี้ยนัทรู้สึกว่ามันเยอะแต่มันไม่ได้แบบมี combo อ่ะพูดอย่างนี้มันเยอะแล้วก็ลึกพอสมควร แต่มันไม่ได้เยอะแบบเหมือนเอ้ยโอเค skill นี้ interaction อย่างนี้ กดอันนี้ไปติดไฟใส่ไอใส่ธาตุพืช แล้วโจมตีด้วยไฟจะแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบแนว turn based จริง ๆ อย่างเงี้ยนัทยังไม่ได้รู้สึกถึงอารมณ์นั้น แต่ความลึกของ detail ในการใส่ debuff ในการใส่ skill ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีภาษาไทยด้วยนะครับต้องบอกว่าด้วยความที่มันมีภาษาไทยด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันโอเคระดับหนึ่งในการที่จะทำให้เราเข้าใจหลาย ๆ อย่างเพราะว่าเกมนี้ skill หลัก ๆ ของตัวละครเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันเอ้ยโอเค ถ้าศัตรูมีเกราะนะครับ เราจะตีแรงขึ้นอ่ะถ้าศัตรูติด debuff เราก็จะแรงขึ้นเอ้ยถ้าสมมติเราแตะแปะ debuff ใส่ศัตรูศัตรูก็จะโดนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็เลยรู้สึกว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งแต่มันอาจจะไม่ได้ลึกหรือว่าเหมือนกับเกมแนวเหมือน เขาเรียกว่า turn based JRPG อย่างเช่นเกมที่ผ่านมา Sword of Camellia Final Fantasy Fire Emblem พวกนั้นนะครับ มันจะดูเหมือน simple แต่ด้วยความ simple มันจะเยอะกว่าด้วยความที่มันเล่นเกี่ยวกับแบบช่องอะไรต่างๆ อันนี้มันเป็นเหมือนกับ action turn based มันไม่ใช่เป็นเหมือนกับtactical turn based นั่นเองนะสำหรับ combat นะฮะเพื่อนๆก็อาจจะต้องระวังในข้อนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับความแตกต่างที่นัทรู้สึกนะครับแล้วก็ระบบหลาย ๆ อย่างนัทก็คิดว่ามันก็ทำออกมาโอเคนะมี story mode มีเหมือนกับ dungeon แล้วก็ dungeon ให้ฟาร์มก็เยอะนะครับ เยอะมาก ๆ นะฮะอ่ะเรามาพูดถึง เขาเรียกว่าการฟาร์มรายวันดีกว่านะครับสำหรับการฟาร์มรายวันนั้นมองว่าเกมนี้การฟาร์มรายวันนั้นมองแบบว่า จะบอกว่ายังไงดีอะการฟาร์มรายวันนั้นว่าเกมนี้มันฟาร์มแบบเป็นขั้นเป็นตอนเยอะมากๆ ก็คือถ้ามันก็คือเกมแบบเขาเรียกว่ามันก็คือเกมแนวกาชา turn-based นั่นแหละก็คือ ถ้าสมมติคุณอยากได้เหมือนกับเอ้ยโอเค ของอัพขั้นตัวละคร เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องไปลงดันหมูป่า ถ้าเพื่อนๆอยากได้เหมือนกับเงินหรือ XP เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องไปเหมือนกับดันไฟอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้การเหมือนกับปั้นตัวครับ การปั้นตัวมันต้องปั้นหลายทีมพอมันปั้นหลายทีมปุ๊บใช่ไหมครับ เกมนี้คือธาตุสำคัญมากๆ พอมันปั้นหลายทีมปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องปั้นเยอะมาก แต่พอมันปั้นเยอะปุ๊บของที่เราฟาร์มมันได้น้อยนะครับของที่เราฟาร์มมันได้น้อยจริงๆ เชื่อนะทรัพยากรในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างเกมนี้มันได้น้อยมากๆ มันได้น้อยมากๆ มันได้แบบได้น้อยอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราฟาร์มไปเราต้องฟาร์มเยอะมากๆกว่าเราจะได้ของขึ้นมามันใช้เวลาเยอะครับเกมนี้ในการฟาร์มแล้วก็ระบบอะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับอุปกรณ์เหมือนตอนแรก จะได้ง่ายพูดง่ายเหมือนจะได้ง่ายนะอุปกรณ์เนี่ยเหมือนจะได้ง่าย แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยได้ยากพอสมควรครับได้ยากพอสมควรนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดต่อไปที่นัดอยากจะพูดถึงของเกมนี้ละกันนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกาชาแล้วก็ monetization หรือว่าแพ็คในเกมนั่นเองนะครับ ก็คือการหาเงินหรือหารายได้ของเกมนี้นั่นเองนะฮะสำหรับ กาชานะครับสำหรับกาชาในเกมนี้นัดต้องบอกได้เลยนะครับ เหมือนที่นัดเกริ่นไปในตอนแรกว่ากาชาเกมนี้ เป็นอะไรที่แบบ rate ต่ำมาก เหมือนที่นัดแนะนำเพื่อนๆไปว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเกมนี้จริง ๆ อยากจะได้ตัวละครไหนจริง ๆ นัดแนะนำให้ซื้อครับ หลักร้อยสองสามร้อยสี่ร้อยถ้าสมมติเพื่อนๆมีตังค์นะถ้าสายฟรีก็สุ่มไปเรื่อยๆ มันจะให้ตัวทองฟรีมา 2 ตัวอยู่แล้ว ก็คือมอร์แกนกับคริสแตนนะครับสองตัวนี้ฟรีอยู่แล้ว แล้วก็เราสุ่มไปเรื่อยๆ มันไปจนถึงประมาณ chap 5 chap 6เราจะได้การันตีอย่างต่ำประมาณตัวหนึ่งยังไงเพื่อนๆก็น่าจะได้ตัวทองมาใช้ประมาณ 3 ตัว ถ้าไม่ได้โชคดีนะ ถ้าโชคร้ายใช่ไหมครับ แต่ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ 3-4 ตัวประมาณนั้นนะฮะก็เป็นภาพประมาณนี้มากาชาเนี่ย มันแย่มากในมุมมองนะครับ ถึงแม้ว่า rate เขาจะบอกว่าเฮ้ยโอเค rate เกมเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเอ้ยตัวทองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1อ่ะ1 1.6%ดูเหมือนไม่น้อยนะ แต่มันน้อยมากๆครับ พอไปสุ่มเข้าจริง ๆ เนี่ย มันนัดเติมไปอ่ะนัดบอกประสบการณ์ของนัดนัดเติมไป3,000 3,000ถ้วนนะอันนี้ไม่รวมซื้อ ID นะครับ นัดได้ตัวทองมา 2 ตัว ก็คือการันตีหมดเลย นะครับ การันตีหมดเลยและไม่ได้ตัวดีด้วยนะครับไม่ได้ตัวดีมันก็เป็นเรื่องของดวงนั้นเอง แต่แบบดวงทั่วๆไปอย่างเช่นเรากดมาอย่างต่ำ3,000อะไรเงี้ยแต่ก็หลาย ๆ คนก็อาจจะบอกเออมันก็เท่ากับ rate กาชาสมัยนี้ผมเข้าใจครับ แต่ตัวละครเกมนี้เพื่อนๆสามารถที่จะอัพขั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะอัพขั้นไปจนถึง 10 ดาวได้เลยนะ เกมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ตัวซ้ำมาอัพ 10 ตัว แต่เกมอื่นนะครับ เกมกาชาทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเหมือน pattern ต่างๆ ไม่ว่าจะเกมอ่ะเกมตัวแบบเหมือนกับ ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Genshin Impact ยังใช้แบบเท่าไหร่ 6 ดาว 5 ดาว 6 ดาวเลย แค่นั้นเอง แต่เกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ max out ตัวละครนะเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องใส่ 10 เลยนั่นเองนะครับ หลายๆ คนถามว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องใส่ 10ไหมคือมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ 10หรอกครับ แบบ skill แต่ละตัวมันก็จะ เด่นๆอยู่ที่ 1 3 ใช่ไหม1 3 1 3 แล้วก็ 1 3 แล้วก็ 8 อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเด่นอยู่แค่ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นเพิ่มเหมือนกับ stat ไปนะฮะ แต่มันก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีในการที่เราอยากจะ max out ตัวละคร 1 ตัว อันนี้ก็คือในมุมมองของนัทนะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องแพ็คดีกว่านะครับ สำหรับแพ็คเนี่ยแพ็คในมุมมองของนัทนะครับมันก็คือเอารูปแบบมาจากเกมจีนเลยนะครับก็คือยิ่งเพื่อนๆเติมนะครับมันก็จะมีรางวัล reward นะครับก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆเติมไปถึงประมาณ 6,000 บาท เพื่อนๆจะสามารถได้เหมือนกับใบสุ่มตัวละครนะครับเพื่อนๆจะได้แบบเหมือนกับใบสุ่มตัวละครเลยนะครับ Legendary Hero Summon Ticket ซึ่งนัทไม่มั่นใจว่าเนี่ยมันเลือกได้หรือว่าจะสุ่มนั่นเองนะฮะหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่แพ็คเยอะมากๆนะครับพูดง่ายๆคือมันโคตร pay to win เลยเกมนี้คือถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆเฮ้ยขี้เกียจฟาร์มนะครับเพื่อนๆแค่คลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้แล้วก็ซื้อนะครับคลิกตรงนี้ซื้อคลิกตรงนี้ซื้อแบบมันง่ายมากๆเลยครับแล้วก็แพ็คแต่แพ็คมันเหมือนกับล่อตาล่อใจมาก pricing strategy เกมนี้มันทำออกมาได้ดีมาก 179 แล้วก็เฮ้ยเพิ่มอีกนิดหน่อย249คุณได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันล่อตาล่อใจมากๆเชื่อผม มันแบบสุดยอดมากๆสำหรับแบบ pricing strategy เกมนี้นะครับ มันทำให้เรารู้สึกอยากเฮ้ย249 ได้อันนี้ตั้งไอ้10 อัน อันนี้ได้แค่ 5 อัน 179 เฮ้ย ผมซื้ออันนี้ดีกว่า การ upsell นู่นนี่นั่นทำออกมาได้ เรียกได้ว่าดีมากๆสำหรับคนที่เหมือนกับอยากจะแบบ เติมเกมนี้นะครับ ใครที่มีเงินแบบเงินเป็นถุงเป็นถังนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับมีแพ็คเยอะมาก มีแพ็คแบบ step up นะครับเนี่ย Hero Power Up Relay นะครับเนี่ยอัพไปจนถึงนี่เลยนะครับ ยังไม่พอ Hero Power Up Relay พอถึง tier 4ก็จำเป็นต้องใช้แพ็คไอเพชรแดงในการปลดขั้นต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยครับ และยังไม่พอนะครับจะมีเหมือนกับอ่ะ Daily Monthly นะครับ แล้วก็มีเหมือนกับ Daily Stamina Daily อะไรพวกนี้มันมีเยอะมาก แล้วก็แบบ normal เนี่ยแพ็กเกจนี้ผมก็ซื้อมาใช้เพราะมันได้เพชรเนาะ แล้วก็เหมือนกับได้นี้อีกเนี่ยแบบแพ็คเติมเนี่ย703 อันอ่ะ37 21อ่ะเหมือนเราต้องเสียประมาณ 2,000 เพื่อให้เติมแบบได้อันนี้เยอะเลยนะครับ แล้วไหนจะเป็นแบบ pop up ที่มาทุกๆ แบบเฮ้ย5เลยทุกๆทุกๆ chapter ที่เราเคลียร์นะครับเอออะไรประมาณนี้เลยนะฮะถ้าใครอยากจะให้นัทรีวิวแพ็คไหนน่าเติมน่าซื้อก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ใน วิดีโอนี้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของกาชา แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง monetization สำหรับเกมนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่นัทอยากจะบอกก็ถ้าจะให้นัทเหมือนกับ wrap up เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ เพราะว่าเราได้พูดมาช่วงหนึ่งแล้วเนาะ นัทรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีดีในระดับหนึ่ง มันไม่ได้ดีเวอร์แบบว้าวเล่นละติดนะครับ มันดีแบบมันดีไปเรื่อยๆ อันนี้นัทเล่นจนถึงแบบประมาณเลเวล12 แล้วก็คือว่าแบบช่วงกลางๆท้ายๆเกมแล้ว แล้วก็ตัวละครนั้นก็ถือว่าอัพเป็น 40 45 เกือบ 50 แล้วเพราะมันใช้เยอะมากๆครับ มันอัพไม่ถึงหรอก เนี่ย มันอัพไม่ถึงมันใช้เยอะมาก เออ ก็ จะบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เนี่ยนัทมี SS ตัวระดับ SS 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวเมอร์ลินกับ เกลกิวนิเวียใช่ไหมครับสองตัวนี้ที่เขาบอกเป็น tier SS นัทอาจจะเล่นไม่เก่งเองนะครับอาจจะเล่นไม่เก่งหรือเองหรือว่าอัพตัวไม่ดีเองเนี่ยอะเมอร์ลินก็คืออัพ max หมดอะคือ4ของทอง4ดาวถูกเซตใช่ไหมครับ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบตัวละครมัน powerful ขนาดนั้น ถามว่ามัน OP ไหมมันก็ OP แต่มันไม่ได้แบบรู้สึกถึงความก้าวกระโดด ถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบกับเกม Sword of Convallaria ก็คือแบบสมมุติเรามีกอเรียกอเรีย Tier S ที่สามารถไปได้ทุกคอนเทนต์เกเนเวียเกเนเวียเนี่ยมันก็ต้องมองว่ามันคือ Tier S เหมือนกันที่เหมือนไปได้ทุกคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาเล่นเข้าจริงมันไปได้ทุกคอนเทนต์แต่มันไม่ได้แบกอะไรขนาดนั้น อันนี้อาจจะเป็นมุมมองความคาดหวังของนัทเองนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนความคาดหวังของนัทเองว่าเฮ้ยโอเค มันต้องเก่งขนาดนั้นแต่ character design อะไรต่างๆ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยมันทำออกมาได้สวย สวยจริงๆครับสวยสวยมากเนี่ยดู character design ทำออกมาได้สวยมากๆนะครับสวยมากๆ แต่แบบ power ที่เราได้จากตัวมันเนี่ยมันยังไม่เท่าที่เรารู้สึกนะครับ ถ้าเราปลดดาวถูกไหมถ้าเราปลดดาวก็ยังไม่รู้สึกว่ามันจะแบบเฮ้ยเก่งเก่งขนาดนั้นเอออาจจะเก่งตอนปลดหนึ่งดาวก็ได้อ่ะอันนี้แต่นั้นก็ไม่ได้ตัวซ้ำเนาะมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับถามว่าเกมนี้มันรู้สึกว่าเราได้ตัวทองมาหรือตัว SSR มาแล้วมันไม่คุ้มอ่ะมันต้องจัดหลาย ๆ ทีมอ่ะเผลอๆตัว SR นั้นว่ามันจะเก่งกว่าด้วยซ้ำนะครับแบบถ้าสมมติเราจัดทีมเพราะมันจะมีระบบเหมือนกับเนี่ยอย่างเช่นมอร์แกนเนี่ยมันก็จะมีcombo 3 ตัวที่เล่นด้วยกันแล้วก็ต้องเฮ้ยเราต้องเล่น 3 ตัวใช่ไหมหรือบางทีอ่ะมันก็จะมีเหมือนกับ เขาเรียกว่าบางตัวผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนนะที่มันตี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  auto อ่ะตีธรรมดา แล้วมันก็จะมีเหมือนกับ co-attack ก็คือเพื่อนจะมาช่วยตีด้วย มันก็จะเป็น mechanic เล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างนั้น ที่ทำให้เหมือนเราจำเป็นต้องจัดทีมอย่างนั้น แล้วก็มีหลาย ๆ ตัวเข้ามาด้วยกัน คือพูดง่ายๆ core หลักของเกมนี้มันไม่ได้ต้องการให้เรา เล่นตัวทองทั้งหมด ในมุมมองของนัทนะ ตัวทองมันเก่งไหมมันก็เก่งในของมันนะครับ แต่เกมนี้มันเหมือนมันต้องการให้เราปั้นหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ ทีม เพื่อที่จะลงก็คือตามแนว turn based นั่นแหละ แต่คนสมัยนี้กูก็อยากแบบไอ้เหี้ยกูอยากเล่นตัวเดียวแบบเออใส่ได้ทุกทีมอะไรเงี้ยไม่ได้อยากจัดทีมแบบเอ้ยทีมไฟทีมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบขัดขัดนัทอาจจะไม่ได้แบบเออเข้าใจ turn เข้าใจแหละเราเข้าใจ turn based แต่เราพยายามจะเล่นให้มันเป็นอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับในมุมมองของนัทนะครับก็ถ้าจะให้สรุปแบบปิดท้ายเลยนะครับ ถ้าจะให้สรุปปิดท้ายสำหรับเกมนี้นะก็ให้ feeling ประมาณว่า ให้ feeling ประมาณว่าเออมันเป็นเกมที่ดีนะครับ แต่ถามว่ามันคุ้มกับการเติมระยะยาวไหมนะ รู้สึกว่าณตอนนี้มันยังไม่คุ้มต่อให้ EA มันจะไปเปิด global launch ก็ตามถูกต้องไหมครับนะรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มเท่าที่ควรในการที่จะเอ้ยเราจะเติมเงินไป แต่ถ้าเพื่อนๆ enjoy กับเกมนี้นะก็แนะนำให้เติมนะ เพราะว่าแพ็คหลาย ๆ อย่างมันก็มีแพ็คอะไรที่คุ้มค่าเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากจะเติมแล้วเปิดตัวละครที่เราอยากได้จริง ๆ อันนี้แนะนำเลยนั่นแนะนำให้เพื่อนๆซื้อ ID ดีกว่าครับ จะคุ้มกับเพื่อนๆกว่ามากๆนั่นเองนะฮะยังไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับรีวิวตัวเกมของนัทที่นัทได้เล่นไปจนถึงประมาณกลางท้ายเกมพลังงานประมาณ 40,000อะไรเงี้ย ก็ถือว่าประมาณหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นทั้ง มุมมองของสายฟรีจะเป็นยังไง มุมมองของสายเติมเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ได้มามองถึงมุมมองสายเติมหนักนั้นนะคิดว่าเกมนี้สายเติมหนักน่าจะสนุกนะครับ เพราะว่ามันมีแพ็คให้เติมเยอะมากๆนะครับก็อันนี้ก็ถือว่านัดขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆอยากชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้กดไลค์กด subscribe ให้นัท MYRO Gaming ได้นะครับ แล้วก็พบกับนัทในไลฟ์ทุกวันนะครับ ในช่วงเย็นๆ ในช่วงหัวค่ำนะครับ สามารถที่จะเจอนัทได้ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือใหม่ต่างๆ หรือว่าเกม MMORPG นั่นเองครับ ยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม